ส้มตำจ้า เครื่องส้มตำขาดไม่ได้คือปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส พร้อมค่ะ พร้อมเสิร์ฟ นี่แม่ครัวจะมาตำส้มตำให้กินนะครับ
แป๊บนึงนะ นี่นะ
ปลาร้าฟินยา แซ่บ
ข้ามมาถึงฟินแลนด์
อืม
ใส่ไปสองทัพพี เพราะว่าของเรามันเยอะ
อืม
เอาไว้ไหม
โอ้โฮ ถุงเล็กไปนะเพื่อน
เอาไปไหม
ว้าว ว้าว โอ้โฮ เราไปทำ
เอาหิมะตก หิมะตก
โอ๊ยมาเถอะ
หิมะตกหิมะตกหิมะตก
ร่วงมาแล้ว ว้าย <chuckles>
หิมะตก
อืม
ต้องทำใจ ไม่แล้ว ไม่แล้วเธอ ไม่แล้วเธอ
มะนาวลงไป
เราจะไม่ใส่หมดหรอก ไม่ชอบเปรี้ยวมาก
อืม มะละกอลูกเท่าไรนะ
เอ่อ หกยูลูกเนี้ย
สองร้อยกว่าบาท พวกนี้มูลค่าเกือบห้าร้อยบาท
เฉพาะมะละกอนะ
มะละกอก็แพงแล้วนะครับ
เฉพาะมะละกอนะจ๊ะ ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่เหลือ
หมูกระทะเราก็กินนะครับ โอ้โฮ ครับ
อื้อฮือ
อืม ส้มตำนอกบ้านนะครับ
ตัดไปแล้วใช่ไหม
ไม่
ฮะ
ตั้ง ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องไว้
เออ ไม่มีมือถือ
อืม มือถือก็ซื้อบอกไม่มี อืม น่าจะเผ็ดนะแก
เผ็ดก็จี๊ดจ๊าด
กินได้
จี๊ดจ๊าด
แต่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ จะใส่ไหมล่ะ
ต้องใส่ก็ได้
มันตำไม่ค่อยไอ้นี่ มันนุ่ม อะไร เด้งดึง เด้งดึง เอาแกชิม ใช้ตะเกียบนะ
เก็บกินนี่แหละ
อืม ใช้ตะเกียบชิม แกจะใช้มือแล้วแต่
อันนี้หกแล้ว
อืม
เก็บมาหาอีก
อร่อยมาก เอาอีกไหมผมคิดว่า
โอ้โห
อร่อยไหม อร่อยมาก
อร่อย
อืม ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว เทแล้วนะปลาร้าอร่อยนะอืมปลาร้าอร่อยอร่อย เขาล่ำลือ
ปลาร้า ปิญญาอร่อยจริงๆค่ะโอ้ต่างหูก็สีม่วงเข่ากันนี่เลย
เอาไปไหน
แซ่บ
เฮ้ยโยนไหม
อืมเดี๋ยวก่อนดิ พึ่ง
โอ้ไม่มีที่เก็บไปแล้วนะ
อะ ไปไหน
เนี่ย
วะ
ไป
เว้ยหาทางไม่เจอ
เราหาตำไม่เจอ เฮ้ยไม่ไม่ไม่แกไม่ไม่ไม่
เสร็จแล้วจ้าส้มตำ
เอาไหม อุ้ยเดี๋ยวจะได้ จะได้ไหมโคก อุ้ยผักแกเอาผักไหมผักอยู่ในบ้าน โคกไม่กล้าโยนแรง
ของใคร